นี่คือ 5 นิสัยที่ถ้าคุณเลิกได้จะทำให้คุณลดไขมันง่ายขึ้น 10 เท่า ช่วยทำให้ลดแคลได้แบบที่เผลอๆยังไม่ต้องปรับอาหารอะไรเลยด้วยซ้ำนิสัยที่ 1 ค่ะคือการนอนดึกทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนความหิวเพิ่มขึ้น การซ่อมแซมกล้ามเนื้อก็ไม่ดีมีผลต่อเรื่องของระบบเผาผลาญถ้าเรานอนดึกเนี่ยสังเกตว่าวันต่อมาเราจะอยากกินมากขึ้น นิสัยที่ 2 กินเร็ว กินเร็วเกินไปเนี่ยสมองไม่มีเวลาส่งสัญญาณว่าอิ่มสุดท้ายนะคะ เราจะกลายเป็นกินเกินความจำเป็น นิสัยที่ 3 ค่ะคือการกินอาหารแปรรูปมากเกินไปพัดอยากจะไฮไลท์ให้ทุกคนฟังเรื่องของ hidden calorie คืออาหารแปรรูปเนี่ยมันมักจะมีพวกน้ำตาลแล้วก็ไขมันแอบแฝงทำให้แคลอรี่เนี่ยมันมากกว่าอาหารที่มาจากธรรมชาติ นิสัยที่ 4 ค่ะ กดดันตัวเองมากเกินไป การที่เราเครียดกับการลดน้ำหนักมากเกินไปเนี่ยทำให้ร่างกายของเราหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียดเอาจริงๆฮอร์โมนคอร์ติซอลมีบ้างไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้ามันมีเยอะเกินไป มันจะเพิ่มโอกาสทำให้ร่างกายของเราหวงไขมันมากขึ้น นิสัยสุดท้ายค่ะคือการดื่มน้ำน้อย มันทำให้ร่างกายของเราสับสนระหว่างความหิวกับการกระหายน้ำจุดนั้นแหละค่ะจะทำให้เราได้รับแคลอรี่ทั้งที่ร่างกายของเราไม่ได้ต้องการจริงๆด้วยซ้ำการดื่มน้ำให้เพียงพอเนี่ยทำให้คุณควบคุมความหิวอิ่มได้ดีขึ้นมากเลย นิสัยเหล่านี้ปรับได้นะคะ ค่อยๆ เปลี่ยนไปทีละนิด วันแรกๆเนี่ยมันจะยากหน่อย แต่พัดเห็นมาเองกับตาเลยจากลูก train ในคอร์สของพัดใครที่เปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ได้เนี่ยเขาจะรู้สึกมีความสุขกับการลดไขมันมากขึ้น ยิ่งทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกายและการดูแลอาหารอย่างถูกต้องเนี่ยผลลัพธ์มันออกมาได้ไวแล้วก็ได้ดีมากๆ ใครสนใจ train ด้วยกันนะคะ ทักมาดูตัวอย่างการ train ก่อนได้ทุกคน ปรึกษาก่อนเข้าคอร์สฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อยากให้ทุกคนลดไขมันได้จริงๆ ถูกต้องตามหลักการแล้วก็ยั่งยืนค่ะ